How to รักษากรดไหลย้อน สวีดัสสวัสดีครับทุกคน พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สบายดีกันไหม วันนี้ผมจะมาบอก How to รักษากรดไหลย้อน การรักษาภาวะกรดไหลย้อนมีหลายวิธี ขึ้นอยู่กับความรุนแรงและความเหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายดังนี้ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต โรคกรดไหลย้อนในกรณีทั่วไป สามารถรักษาให้หายได้ด้วยการปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์ เช่น การรับประทานอาหารให้ตรงเวลา หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารก่อนนอน ไม่สูบบุหรี่ หรือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมอื่นๆ ปัจจัยเร่งให้เกิดกรดไหลย้อนได้ง่ายเป็นต้น การรับประทานพรีไบโอติก พรีไบโอติกเป็นแหล่งอาหารสำหรับโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์อย่างแบคทีเรีย ที่มีประโยชน์ในลำไส้พบได้ในหัวหอม กระเทียม เครื่องเทศ หรือผลไม้อย่างกล้วย โดยเฉพาะกล้วยดิบ เพราะมีส่วนประกอบของไฟเบอร์ หรือใยอาหารอย่างอินูลิน และแป้งชนิดที่ทนการย่อยต่อเอนไซม์ชนิดที่สอง จัดเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ เป็นอาหารของแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ของคน ทำให้รู้สึกอิ่มง่ายและลดการรับประทานอาหารในปริมาณมากเกินไป อันเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคกรดไหลย้อน นอกจากนี้แป้ง resistant starch ที่ผ่านการย่อยได้กรดไขมันสายสั้นอย่างบิวไทเรต ซึ่งแหล่งพลังงานสำหรับเซลล์ลำไส้ใหญ่ พร้อมทั้งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในระบบทางเดินอาหาร และการทำงานของระบบย่อยอาหาร การใช้ยา กรณีที่ผู้ป่วยอาการไม่ดีขึ้น แพทย์จะพิจารณาการรักษาด้วยยาควบคู่ไปด้วย โดยยาที่นำมาใช้รักษาในปัจจุบันแบ่งได้หลายกลุ่มดังนี้ ยาลดกรดใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง โดยยาลดกรดจะช่วยบรรเทาอาการปวดท้องจากกรดไหลย้อนในกระเพาะอาหาร ยาประเภทยับยั้งการหลั่งกรด เพื่อป้องกันการหลั่งกรดจากกระเพาะอาหารที่มากเกินไป โดยอาจใช้ยากลุ่มยับยั้งตัวฮิสตามีนชนิดที่สอง อย่างยาเรนิทิดีน หรือหรือยากลุ่ม proton pump inhibitor ที่สามารถยับยั้งการหลั่งกรดได้นาน และมีประสิทธิภาพมากกว่า ยาเพิ่มการเคลื่อนตัวของระบบทางเดินอาหาร ช่วยให้อาหารเคลื่อนตัวออกจากกระเพาะอาหาร เข้าสู่ลำไส้เล็กได้เร็วขึ้น และยังช่วยเพิ่มแรงบีบในระบบทางเดินอาหาร เพื่อไม่ให้อาหารตกค้างนาน ทั้งนี้การใช้ยาเหล่านี้ควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยด้วยนะครับ การผ่าตัด หากผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคกรดไหลย้อนอย่างรุนแรง มีเลือดออกหรือมีแผลในหลอดอาหาร จนกลืนอาหารได้ลำบาก ที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยยา หรือการที่ผู้ป่วยกลับมาเป็นโรคกรดไหลย้อนซ้ำหลังหยุดใช้ยา แพทย์อาจจะต้องผ่าตัดผ่านทางหน้าท้องหรือผ่านกล้องเพื่อช่วยซ่อมแซมหูรูดหลอดอาหารส่วนล่าง และป้องกันการเกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาอีก เป็นยังไงกันบ้างครับกับ How to รักษากรดไหลย้อน ทั้งหมดนี่เป็นวิธีการรักษากรดไหลย้อน ทุกคนก็ลองสังเกตอาการดู แล้วรักษาอาการตามความเหมาะสมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเก็บตัวกันนะครับ เดี๋ยวติดโควิด สวัสดีครับ